ศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ชะตา ประยุทธ์พ้นเก้าอี้นายก ปมบ้านพักทหาร สองธันวานี้ศาลรัฐธรรมนูญประชุมปรึกษาพิจารณาคดีที่สำคัญและเป็นที่สนใจดังนี้ ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บห้า และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บห้า ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบหก วรรคหนึ่ง และมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วรรคหนึ่ง วงเล็บสาม หรือไม่ เรื่องพิจารณาที่ แปดทับสองห้าหกสาม ผลการพิจารณาศาลอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยแล้วเห็นว่าคดีมีข้อเท็จจริงเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้จึงยุติการไต่สวนและกำหนดนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติและอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในวันพุธที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป